สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาชม ต้นไม้ที่โดยทั่วไปก็จะถือเป็นวัชพืชนะคะ แต่ถ้าโดยในแง่ของสมุนไพรแล้วต้นนี้ถือเป็นยาดีตัวหนึ่งเลย ต้นนี้มีชื่อว่าต้นโทงเทงค่ะ ต้นโทงเทงมีหลายชื่อนะคะ เรียกหมากอบเพกก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวชื่ออื่นๆก็เดี๋ยวจะลงเอาไว้ท้ายคลิปนะคะ ต้นเนี้ยถ้าเป็นคนในยุค เมื่อก่อนเนี่ยก็จะถือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ชอบกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆเห็นต้นนี้ เพราะว่า เขาก็จะข้างในจะเป็น อันนี้เป็นเปลือกหุ้มผลเขา และข้างในก็จะเป็นผลกลมๆมีรสหวาน แต่ตอนนี้ เราจะมีของนอกที่มี ลูกขนาดใหญ่กว่านี้เยอะนะคะ ก็เป็นที่นิยมและขายกันราคาแพงมากๆ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นโทงเทงบ้านเราที่ลูกเขาจะมีขนาดเล็กนะคะ ใบของเขาก็จะคล้ายกับใบพริกค่ะ ส่วนดอก ก็เป็นดอกขนาดเล็ก มีสี ขาวแล้วก็มีสีเหลืองน้ำตาลแต้มอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ทรงต้นก็ ใหญ่ได้ถึงน่าจะเป็นเมตรเหมือนกันเท่าที่เคยเห็นนะคะ แล้วก็อันนี้ติดลูกพราวเลย ลูกเขาก็จะเกิดขึ้นทางด้านล่าง โทงเทงนี้ถือเป็นยาดีที่มีสรรพคุณทั้ง ในตำรายาไทยและก็ตำรายาจีนนะคะ ระบุเอาไว้ว่าทั้งต้นมีรส ขมเป็นยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอดและตับ ใช้เป็นยาขับความชื้นในร่างกาย แก้ไข้ตัวร้อน แก้อาการร้อนใน ไอร้อนกระหายน้ำ ใช้ได้ดีนักนะคะ ทั้งต้นเป็นยาขับเสมหะ ใช้เป็นยาแก้คางทูมด้วยการใช้โทงเทงและหูปลาช่อนอย่างละ 35 กรัม นำมาต้มกับน้ำรับประทาน ทั้งต้น ใช้แก้อาการเจ็บคอคออักเสบ รักษาต่อมทอนซิลอักเสบนะคะ โดยการใช้ทั้งต้น นำมาตำกับเหล้า แล้วก็เอาสำลีชุบอมไว้ข้างๆแก้ม แล้วค่อยๆกลืนน้ำยาให้ผ่านลำคอทีละน้อยๆนะคะ ถ้าไม่ดื่มเหล้าก็ใช้น้ำส้มสายชูแทน ก็จะให้ผลเช่นเดียวกันนะคะ ใช้เป็นยารักษาหลอดลมอักเสบ ก็จะมีสูตรของเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ท้ายคลิป ก็ถือเป็นยาดีตัวหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ป่าที่เด็กรุ่นเมื่อก่อน เราก็จะคุ้นเคยกันดี แล้วก็รอวันให้เขาสุก เวลาที่สุกเปลือกของลูกเขาก็จะเป็นสีเหลืองแก่ สีเหลืองสีน้ำตาลแก่นะคะ เราก็จะกินลูกข้างใน อันนี้ลอง แกะดูสิ พอดีมือข้างเดียว ลูกเขาก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แต่ขณะนี้ยังกินไม่ได้ยังไม่อร่อย ก็ต้องรอให้ลูกใหญ่กว่านี้ ก็มาบอกเล่าให้รู้ว่าถ้าเห็นต้นนี้ ก็ถือเป็นผลไม้ป่าและเป็นสมุนไพรที่เป็นยาดีนะคะ ที่เขาถือว่าเป็น สมุนไพรข้างทาง หรือคนที่ไม่ได้เห็นประโยชน์อะไร ก็จะว่าเขาเป็น วัชพืชนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นยาดีทั้งในตำรับยาไทยและยาจีนค่ะ วรากรสมุนไพรก็ขอจบการนำเสนอต้นโทงเทงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ